สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตเกมตาต่อตาคำต่อคำ วิธีการเล่นขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งแบ่งกลุ่ม สี่ถึงห้า คน ขั้นตอนที่สอง จัดลำดับผู้เล่นพร้อมกับโอน้อยออกและเป่ายิงฉุบ ขั้นตอนที่สามแจกการ์ดโดมิโนมาตามตัวสะกดสิบแผ่น สมาธิ
อ่ะโอเคค่ะ จัดลำดับผู้เล่นโดยใช้วิธีโอน้อยออก เริ่ม
โอน้อยออก เงินหอมเป็นคนที่หนึ่งดานยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ โซดาเป็นคนที่สาม เราเป็นคนที่สอง
โอเคใครเป็นคนที่หนึ่งคะ คนที่สอง
ครับ
คนที่สาม
หนูค่ะ
หลังจากที่เราจัดลำดับเสร็จแล้วเราจะทำการ
แจกการ์ดนะครับ
แจก โอเคคนที่หนึ่งหยิบเลยค่ะสิบแผ่น
คู่กับ
โอเคค่ะต่อไปจะเป็นวิธีการเล่น ผู้เล่นลำดับที่หนึ่งคนไหนเอ่ย ผู้เล่นลำดับที่สอง ผู้เล่นลำดับที่สามโอเคค่ะ คนที่หนึ่งเริ่มวางได้เลยค่ะ
สามสิบเก้าแผ่นครับ
ทั้งหมดกี่แผ่นนะลูก
สิบเก้าแผ่น
โอเคทั้งหมดมีสิบเก้าแผ่นโอเคค่ะสำหรับวันนี้การเล่นเกมตาต่อตาอะไรนะ
ตาต่อตา คำต่อคำ
เสร็จไปแล้วขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ